หนึ่งปีหรือสอง
พี่อย่าถามคำถามแบบนี้เลย
เพราะว่าหนูก็ไม่เดา
ถามเขา
ไม่เอาแล้วไม่ได้ตกลงกันเหรอว่าหนึ่งหรือสองอันนี้
เออ
ไม่เราไม่ได้ตกลงเพราะว่าเราอะไม่
เขียนเขียนว่าอะไรดีให้ให้พี่พี่เขียนข่าวว่าอะไรดี
วันครบรอบ
ครบรอบครบรอบอะไรดี
Happy Anniversary ในความรักเอยเตยหอมค่ะแล้วเออ
ของโบและอเล็ก
เออเขียน
เออ
เขียนแคปชั่นให้แล้วเนี่ย
เอออ่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับการ anniver ในครั้งนี้มีอะไรพิเศษไหมจ๊ะ
ก็จริงๆไม่ได้พิเศษอะไรมากมายค่ะแค่แบบเออหาเวลามาเจอกันบ้างแล้วก็ทานข้าวด้วยกันแล้วก็
แป๊บนึงอันนี้บอกใครบอกอเล็กหรือบอกพี่
บอกอเล็กว่าเออเจอกันบ้างนะ
เออ
เออ
เอา
ไม่ได้มีของขวัญพิเศษ
ไม่เจอเลย
เออมีอะไรให้กันไหมล่ะสาว
อะไรให้กันเลยเหรอ
ที่ใส่มาวันนี้มีอะไรของให้มั้ง
อุ๊ยแหวนเยอะเลย
ของเราหมดเลยเหรอของเราหมดเลย
อะไรนะ อ่า
ของเรามัน ของเขามี
คือจะบอกว่า
ซื้อเอง
บ้างไหม
จะบอกว่าเขาไม่เคยซื้ออะไรให้เลยเหรอ
ไม่เขาเป็นคนปฏิบัติ
เอา
เพราะว่าของพวกนี้เรารู้สึกว่าการที่เขาให้เรามันก็จะเป็นบุญคุณ
เอา
แต่ถ้าเขาให้เราก็ไม่ว่าเราก็ยินดีรับ
แต่มันคือของขวัญสาวสาวอย่ามองว่ามันคือคุณคุณ
อยากอยากได้
ของแทนใจไง
ไม่คือถ้าเขาถ้าเขาให้เรามาเราก็ให้กลับเหมือนกันไงให้แบบราคาไหนก็เอาไม่คุยเรื่องฉันแล้วมาเบิ้มมา
ฉันคุยเรื่องเธออยู่
เข้ามาเลยเข้ามาสัมภาษณ์
มาอัปเดตอัปเดต
ฉันคุยเรื่องเธอ
เรื่องการเงินมา
หน่อยสิ
อยู่เออ
พี่โบแล้วจริงๆใจเราอยากได้อะไรเป็นของขวัญ
เออ เออ
ครบรอบ
เราก็แค่อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม
อยากเจอคนจริงใจ
ใจ
มีไหมแถวนี้
อ่ะแล้ววันนั้นตกลงว่าให้อะไรเป็นของขวัญครบรอบ
ไม่มีค่ะมีแค่ดอกไม้กับเลี้ยงข้าวกันแค่นั้นใช่
มันวีดวิวกว่าเดิมไหมกว่า
ทำไมลง
หวานกว่าเดิมนะ
กว่าแบบวันทั่วๆไปไหมฮะ
ถ้าพูดให้อิจฉาอะไรก็มันก็หวานแหละ
อ่ะถ้าต่ำเหมือนดาราทั่วไปอ่ะ
มันก็เป็นการทานข้าวกันเป็นการพบเจอกันแค่นั้นค่ะ
เอาแบบโบดีกว่า
เอาแบบคนธรรมดาดีกว่าหวานขนาดนั้น
พี่
หวานมาก
เอ
เออ
พูดพูดอย่างนี้ได้ไหมความรักของเราไม่มีโปรโมชั่นได้ไหม
อ
อันนี้ไม่กล้าพูดกลัวมันมี ถ้ามันมีโปรโมชั่นขึ้นมาเราก็จะหวั่นใจชำรุดไงเออ
อ๋อวันจะชำรุดอีกแล้ว
มนุษย์ลายหลักเออปับปับปับ
มนุษย์ค้างคาว ตกตื่นเช้าเออ
แต่เขาบอกว่าทริปทริปเกาหลีคู่เราก็คือหวานเวอร์มากสุด
พูดได้เหรอ
พูดได้
เรามันเป็นผู้น้อยใครๆก็โยนอะไรมาให้เราทั้งนั้นแหละ
เออแล้วจริงไหมล่ะ
แต่เขาคิดว่าเราทำได้นะ
เราจริงไหมอ่ะ
พี่คู่อื่นเขาก็หวานกัน
เออแต่ทุกคนบอกว่าเธอเดินกุมมือกัน
เออ
ตลอดเลย
โอ้โห
เออยังไงอยากแขกใครเพิ่มเติม
คนอื่นไม่กุมมือเลย
ใคร ใครใครบ้างใคร
แห
ใคร
บ้าง
ม
บ้างใครบ้างที่กมือ
ใครบ้าง
ใครบ้าง
ด้วย
เออ
พี่จะไปถามต่อให้
เออ
กูบีบีกู
อ่ะลองทายลองทายทายให้ทายใคร
บอยแล้วหนึ่ง
บอยปกรณ์แล้วหนึ่ง
ใช้คำพยักหน้าไม่ได้พูดเนาะ
ใครใครใคร
ไม่
เอาเกตวลินทร์แล้ว
แค่
เออแก
หนึ่ง
อุ้ยเกต
ไม่ได้ตอบ
จับเอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้ไม่รู้อันนี้พวกเราก็จะช่วยแบบหาสาวๆให้ให้เฮียเขาว่าชอบแบบนี้ไหมอะไรเงี้ย
อ่า เออ
ไอเจมมีอะไรเจมมีอะไร
เจมเจออยู่แล้วหนึ่ง
มันก็มีบ้างแหละเพราะว่าด้วย
เออ
moment บรรยากาศแล้วมันก็ต้องกุมแหละมือมันแข็งมันหนาว
แล้วเวลาสมาคมแม่บ้านอยู่ด้วยกันทำอะไร
สมัครไปบ้านเลย
เรายังไม่อยู่กลุ่มนั้น เรายังไม่ถึงโซนนั้นเขาเขาก็จะแบบว่านุ่งนิ่งผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คุยกันอะไรเงี้ยเราก็จะมีแบบ
อ๋อ
เออเข้าไปบ้างนิดหน่อยพอเข้าแบบจังหวะได้อะไรเงี้ยเออ แต่เขาก็ผู้ใหญ่อ่ะอืมผู้ใหญ่อ่ะ
ก็เลยเน้นอยู่กับคุณออตลอดไป
ใช่
แล้วแล้ววาเลนไทน์นี้มีวาเลนไทน์นี้มีความพิเศษไหมครับ
วาเลนไทน์นี้เหรอคะ
เออ ปีแรกไหมหรือปีที่สอง
ปีที่สอง
ปีนี้ของ
ปีนี้ อ่ะเออ
สองหรือสาม
ปีที่สองปะ
ปีที่สอง
ปีที่สองน่าจะสอง
อเล็กถ่ายละคร
ปีที่แล้วเพิ่งฉลองตรุษจีนไปหนึ่งปี
ใช
สัมภาษณ์ที่อาเล็กที่จะมอง
่ ใช่ไหมคะ
ที่เขาเอาดอกไม้ไปให้โบจำ
จำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออจำได้
ไม่ได้
ถ้าเธอจำไม่ เธอได้ช่วยดอกไม้
หรือว่าทุกวันมันคือความรักมันก็เลยต้องแบบ
เฮ้ยจำได้จำได้
เออที่เขาแบบทรงทรงทั่วไปเลยไปเอา
อ่า
อ๋อ
ของไปให้เธอ
อ๋อ อ๋อแบบตาว่างเปล่า
เออเอาปีนี้มีอะไรพิเศษปี
อ๋อจำได้จำได้
ปีนี้เราเซอร์ไพรส์ไหม
นี้
ก็ คงมีบ้างค่ะคงมีบ้างที่เซอร์ไพรส์แต่ว่าก็
นี่คือมันสลี
ให้มันเป็นเรื่องของคนสองคนอะไรเงี้ย
อีกแล้ว
เออ
เคลียร์คิวยังเคลียร์คิว
จองยัง
คน
ยัง
จอง
ที่สามคนที่สามด้วยได้ไหม
คนที่สาม
ฮะ
คนที่สามด้วยได้ไหม
รู้ได้ไหมนะ สี่ห้าหกรู้ได้ไหม
ไม่หรอกมันก็ไม่มีอะไรหรอกที่อาจจะมีดอกไม้ขนมนิดหน่อยพาไปกินข้าวเหมือนเดิมเราไม่ได้แบบว่ามีของขวัญชิ้นใหญ่อะไรให้เพราะว่าเป็นช่วงวัยทำงานทั้งคู่อะไรเงี้ยเออ
อ่า ถ้าถ้าถ้าคิดจะต้องเซอร์ไพรส์อเล็กมันยากไหมคะสำหรับโบ
เราเป็นคนชอบโป๊ะ เราจะแบบโป๊ะเลยว่าแบบอยากให้อ่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออมาเบิ้มมา มาอัปเดตตาหน่อยเร็ว
เออ
เออก็คือไม่
จองจองยังนะร้านอาหารร้านอาหารตอนนี้น่าไม่ไม่ไม่
หมายถึงตาพี่เบิ้มอ๋อ
คู่เราเพราะว่าน่าจะเต็มช่วงวันวาเลนไทน์
ยังหนูว่าไม่รู้ว่าพี่เขาจะจองหรือเปล่าพี่อะไรจะจองหรือเปล่าแต่ว่าเรา ก็คือโยนให้เขาเลย
อ่ะสมมติถ้าเขาอยากให้เขาจองอะไรแกล้งๆว่าเราอยากกินอะไรเราพูดพูดไปเดี๋ยวเขา
อะไรก็ได้ที่มีพี่นั่งอยู่ข้างๆ
เซเว่น
ฮิว ไม่รู้
เออ
นะโมเมมันอาจจะอยากกินอาหารญี่ปุ่นหรือไม่ก็อาจจะกินแบบ อาฝรั่งหรือไม่ก็ส้มตำไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่านี่ก็อยากกินต้มแซ่บกระดูกอ่อนเหมือนกัน